ให้หมดเลยแล้วอ้วนอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยอ้วนอย่างนี้เลยจ้ะโอ้
อ้วนเนี่ย
ยก้านเขาอ้วนขนาดนี้น่ะ ทุกคน แบบนี้มันอร่อยมากเลยนะดูสิมันมันเยอะอะเพื่อนๆดูสิเขาเยอะอะเยอะเยอะ เยอะเยอะดูสิสวัสดีจ้าทุกคนเรา เราจะกินดีไหมเรากินไม่ได้ หญ้าหวานเต็มทุ่งเลยจ้า พอๆกระดอกฟันสิงโตเลย ดูนะดูนะ มาช่วยเราเก็บหน่อยจ้าเราตื่นเต้นมากเลยเราเพิ่งเคยเจอเนี่ยเราไม่ได้มาทางนี้เลยจ้าเรา เราเห็นเขามีหญ้าหวานนี่นี่เพื่อนๆเราไม่อดแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเก็บอีกตอนนี้เราเก็บไปก่อนนี่เพื่อนๆเราไม่อดแล้วนี่เป็นดงเลย เพื่อนดูนี่เป็นดงเลยอ่ะ เพื่อนคะนี้เป็นดงเลยจ้า ได้กินของอร่อยอีกแล้วนี่เขาจะมียางแบบนี้จ้ะ อุ้ยนี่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  เราคิดว่า <laughs> อุ้ยเกือบเหยียบนี่ไง เพื่อน โอ้ยยอดกำลังกินเลยใครเด็ดเนาะเนี่ย นี่จ้ะ เพื่อน นี่ อุ้ยนี่อวบอ้วนเลยตรงนี้จ้าดีใจมากเลยดีใจขนาดเลยดูเพื่อนๆดูสิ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  นี่ต้นของเขาด้านนี้ก็ใช่ค่ะต้นหนึ่ง โอ้ยเราดีใจมากเลยตอนนี้ นี่ อันนี้ก้อนเล็กๆก็กินได้จ้ะไม่รู้ใครมาเด็ดแหละ นี่ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวกองไว้ก่อน อันนี้เพื่อนๆดูนี่นี่ใช่หมดเลย อันนี้ไม่ใช่นะแต่อันนี้ใช่นี่ มันร้อนนะเขากำลังจะเป็นไอ้นี่แล้วอะจ้ะ เป็นเป็นดอกอะ นี่ อุ้ยอย่างอร่อยเลย อันนี้เดี๋ยวโตอีกหน่อย เพื่อนๆดูดิ นี่ ก้านเขาโอ้โหเพื่อนๆวันนี้เราโชคดีมากเลยเนี่ยมีเยอะเลย มีเยอะมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆดู อันนี้ก็ใช่ไหมไม่ใช่นะแต่อันนี้แหละใช่เลยจ้าทุกคนนี่ นี่จ้ะใช่เลยจ้า นี่จะบานแล้วอะ <laughs> แต่ยังใช้ได้อยู่นะมันนิ่มมันเนี่ย นี่จ้ะ เห็นไหม นี่ด้วยจ้าทุกคนเดี๋ยวเขาก็ตัดทิ้งจ้ามันคือหญ้าจ้ะ อุ้ยนี่นี่นี่ดูสิเนี่ยเดี๋ยวให้โตอีกหน่อยนะอันเนี้ยนะ นี่ให้โตอีกหน่อยนะ อันนี้จะบานแล้วว่ะ แต่ก้านอวบมากเลยเธอ นี่นี่นี่ โอ้โหเยอะจะเก็บยังไงหมด <laughs> เยอะมากเลยทุกคน นี่ดูสิเนี่ยเราดีใจมากเลยมันเยอะมากเลยวันนั้นเรามาเราตื่นเต้นแต่กระดอกฟันสิงโตเพื่อนๆดูทีนี้ นี่อยากให้ดูตรงนี้เนี่ย ดูดิ เยอะมากเลยจ้ะ นี่เดี๋ยวให้โตอีกหน่อยมันจะบานแล้วดูแล้วเนี่ยต้องเก็บแล้วจ้ะถ้าไม่เก็บเขาบานแล้วจ้ะ นะเพื่อนๆนี่ กำลังกินเลยอ่ะ ใครจะรู้จักกินไหมเนี่ย นี่ เพื่อน ก้านมันอวบมากเลยนะช่อดอกกำลังกินเลยจ้ะ โหเป็นดงเลยไม่คิดเลยนี่ครั้งแรกนะเนี่ย ที่เรามาเจอตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอุ้ยนี่ ต้องเอาแล้วจ้ะนี่ อุ้ย ดูดิ เห็นไหมคะ เพื่อนๆดูดินี่ เดี๋ยวเขาจะบานแล้วเนี่ยแต่ว่าเขายังมีความนิ่มอยู่อร่อยเลยอย่างเงี้ยจ้ะ เพื่อนดู เป็นกอเลย นี่ นี่จ้ะ กอของเขาโหเพื่อนๆนี่อร่อยเลยนะอย่างนี้เนี่ย โอ้ย จะเก็บยังไงหมดนี่ <laughs> เหลือไว้ให้บานบ้างก็ได้นะเธอ <laughs> นี่กำลังกินเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเก็บอีก เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเก็บอีกเพราะว่าเราเรากินกินไม่ทันแล้ว นี่จ้ะเขาเป็นกอกออย่างนี้เลยจ้ะโอ้โหเยอะมากเลยจ้ะ นี่ โอ้โหตรงนี้สมบูรณ์มากเลยเพราะว่ามันเป็นแหล่งแหล่งน้ำไหลลงมาจ้ะ โอ้นี่ อย่างนี้อร่อยมากเลยจ้ะเนี่ย นี่ นี่จ้ะทุกคนนี่ โอ้ตายแล้วนี่นี่นี่ สะออนสะออนมากเลยเรา โอ้ย เดี๋ยวมันจะบานแล้วค่ะ เพื่อนดูโอ้ยยอดกำลังกินเลยเดี๋ยวให้โตอีกหน่อย ไม่ไม่ นี่โอ้โหเพื่อนๆดูดิ เป็นแนวเลยอะ เป็นแนวเลย อืม นี่จ้ะ นี่ โหนี่อวบมากเลยอะ นี่ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆคะหญ้าหวานของเรา เยอะมากเลย อยากให้ทุกคนมาช่วยเก็บ เพื่อนดูสิ เยอะมากเลยอันนี้ไม่ใช่นะคะแต่อันเนี้ย เนี่ยใช่หมดเลยแล้วอ้วนอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยอ้วนอย่างนี้เลยจ้ะโอ้ยอ้วนเนี่ยก้านเขาอ้วนขนาดนี้น่ะ ทุกคน แบบนี้มันอร่อยมากเลยนะดูสิมันมันเยอะอะเพื่อนๆดูสิเขาเยอะอะเยอะเยอะ เยอะเยอะดูสิเยอะมากเลยหญ้าหวานเยอะมากเลย โอ้ยไม่เคยเจอขนาดนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนมาช่วยเก็บจังเลย มากเลยจ้าทุกคน เราจะเก็บยังไงไหวล่ะ ดูนี่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเขาอวบขนาดนี้เราไม่ต้องไปที่อื่นแล้ว นี่ปลอดสารด้วยค่ะทุกคนโอ้โหเขาอ้วนขนาดนี้นะ เพื่อนดูดิ นี่ นี่จ้ะ อ้วนขนาดนี้เลยนี่ นี่ ทุกคนดูสิ โอ้ย มาช่วยเราเก็บหน่อย อันนี้เราจะเก็บแค่ไปกินวันนี้ก่อนนะ กำลังกินเลยเนี่ย นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน อวบมากเลย นี่ โอ้ย เราเก็บไม่หวาดไม่ไหวเลย นี่ เขาเยอะมากเลยอ่ะ อยากให้เพื่อนๆดู นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่จ้ะโอ้โหเยอะไปหมดเลย ใครชอบกินหญ้าหวานมาทางนี้มีกำลังบานแล้วก็มีจ้า เราก็จะเลือกเอาอ้วนๆนะ เพื่อนๆนี่เอาอ้วนๆอย่างเงี้ยนะ นี่จ้ะก่อน อันนี้อ้วนจ้ะกำลังกินเลย อืม นี่เราจะเอากออ้วนๆดูดิ เพื่อนๆ โอ้โหนี่ก้านก็อ้วนมากเลยเยอะมากเลยจ้ะ ดูดิ คน อืม นี่ทุกคน งามมากเลยเยอะมากเลย โอ้โหเยอะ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  ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้ นี่จ้าต้นกำลังอวบเลย อืม คนนี้แบบนี้นี่อร่อยเลยจ้ะ โอ้เยอะมากเลยอะ นี่ สมบูรณ์มากเลยนะทุกคนดูดิ เพื่อนดูดิ เราจะอด <laughs> ไหวนี่จ้ะ เอาไปพอกินวันนี้นะ ดูนี่อันนี้เราจะปล่อยเขาออกดอกแล้วนะคะเขาก็ยังนิ่มอยู่แหละแต่ปล่อยเขาออกดอกจ้ะมีเยอะมากเลยจ้ะ มีเยอะมากๆเลยแหละเราไม่รู้จะใช้คำไหนดี มันเป็นดงของเขาเลยจ้ะ แบบว่าเป็นดง เหมือนเหมือนเป็นดอกไม้อะจ้ะ นี่จ้ะ เอาอ้วนๆเนาะ เพื่อนๆนี่อ้วนๆ นี่จ้ะนี่อ้วนๆ นี่จ้า งามมากเลย เฮ้ เจอเด็กน้อยทักทายกันหน่อย นี่จ้าทุกคนเราก็วางวางไว้จ้ะ นี่จ้า เยอะเลยคันนี้เหมือนเกี่ยวข้าววางไว้เลยอ่ะ เพื่อนๆดู โอ้ เยอะมากเลย นี่จ้าเยอะแยะเลย ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้าแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ Thanks for watching bye bye โอ้ยกินไม่หวานไม่ไหวค่ะเยอะเป็นทุ่งเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกจ้าเราว่าจะแช่แข็งนะ เพราะว่าก้านเขาอวบมากเลยค่ะนี่ ที่นี่เขาก็จะว่าเป็นดอกไม้เลยจ้ะแต่ว่าสำหรับเราเราก็กินตามคนไทยที่แนะนำเนาะ มันกินได้จ้ะในทีวีเขาก็บอกอยู่จ้ะ เยอะมากเลย